ก็สวก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กันในเกม GTA V อีกแล้ว มา
Knock, knock.
อะไรอะภารกิจเป็นอะไรกันเนี่ย ใครโทรมาวะ
Situation here in paradise. Now the kind of music lads have been hit with a bad case of the munchies.
ใครโทรมาเนาะ
Pizza,
จบแล้วแบบนี้ใครโทรมา
And only something from the mainland will do.
ใครโทรมาวะเนี่ย
I don't suppose you could see your way to flying some over.
เฮ้ยใครเนี่ย รีบวางเพื่อนกูจะทำภารกิจ No.
Oh, that's a crying shame.
ไม่ไปไม่ไปไม่ไป
Be the change you wish to see and all that. Ah, I just have to see if anyone delivers to the Caribbean.
โอเคผมมาต่อกัน มา ขออีกตาหนึ่ง ครั้งนี้เป็นโหมดยากแล้วเห็นไหม มันจะเป็น hard mode เห็นปะมุมขวาล่างอะตรงสตาร์ทอะเลือกเหมือนเดิมเลย สตาร์ทไปก่อน คนเดียวครับผม ใส่เกราะไปด้วยละกัน คนเดียวอีกแล้ว เราชำนาญแล้วไง รอบเดียวผ่าน โอซาก้าไป อะไรอะทางออกอะเลือก อ๋อ main dock ทางเข้า อันนี้ก็เหมือนเดิม เลือกเหมือนเดิมเลยครับผม ทางออกเป็น main dock เหมือนเดิม เอาเป็น day กลางวันง่ายสุด โอเคผมไม่มีอะไรแล้ว หมดละ ไปดีรออะไรอะ cutscene ข้ามนะครับ เหมือนเดิม มันแค่คุยกันเฉยๆ ขี้เกียจฟังมันพูด อ้าว ไม่มี cutscene ให้ จบแล้วแบบนี้ สวยดีแบบนี้ มาอีกรอบนึง ต่อไปจะไปทำคาสิโนไฮละ หาเงินซื้อคาสิโนไฮเฉยๆ ห้ามตายครับผม ภารกิจนี้มาละ
Do you hear that? It is the sound of complacency.
อะไรวะ
Who would dare to rob Mister Rubio twice after all? Let's show him. Your entrance pipe is dead ahead. You will need to cut it open. G P S trace acquired. I have your location. Once you are inside the compound,
โอ้ระเบิดดูดิ
to see you
ถ้าโดนก็คือตายอ่ะ ดูดิ ลูกโคตรใหญ่ ยังชอบจริงๆ ลูกอย่างใหญ่เลย เออ เราก็ได้ไมค์มาแล้วนะ เรียบร้อย เราก็ได้ไมค์มาแล้ว เราก็พูดสบายแล้ว ไม่มีเสียงอะไรเข้ามาแทรกแล้วนะ สุดๆ แบบเนี้ย
Alright, see you
โอเคผมมา ต่อเลย โอเคผม เหมือนเดิมครับ ผมว่าวิธีนี้ง่ายสุดแล้วนะ ปลอดภัยด้วย ไม่โดนจับได้ด้วย ถ้าเล่นแบบดีๆอ่ะชำนาญอ่ะ วิธีนี้โคตรง่าย แป๊บเดียวผ่านอ่ะ วิธีเนี้ย ถ้าเล่นดีๆนะ
Perfect. As we say in Navy. You want the element of surprise?
มาลองดูว่าเราจะผ่าน ไหมภารกิจนี้
Choose least hygienic option.
มา
Now, enjoy your little swim, yes?
กด E ก็เข้าเลยครับผม เริ่มภารกิจเลยมา โอ้โห ตื่นเต้นวะกลัวแพ้อีกแล้ว กลัวพลาด กลัวพลาด แต่จริงๆเราก็ทำให้ดีที่สุดละกัน มาผม ตอนกลางวันด้วย ดูดิ โอ้โห เราก็เข้ามาในบ้านของพ่อเลี้ยงกันนะครับผม เราก็เหมือนเดิมเลยครับผม เริ่มแรกมาก็ ยิงขึ้นไปเลย ไม่ต้องไปสนใจตัวนั้นนะ
Well,
สนใจตัวนี้
judging from the lack of terrified screams, I will assume you made it through the uncharted tunnel and into the den of strung-out militiamen.
เดินหลบกล้องมานิด นึง แค่ผม
Good. Things are going according to plan, huh? Now, let's see what he has for us in the vault this time.
วิ่งไปเลย วิ่งขึ้นที่เดิมไปเลย เหมือนเดิมครับผม ทำตัวทำเหมือนเดิมเลย
Be careful in this area. Mister Rubio's personal bodyguards, they know their soldiers, and they will know you are not one of them, no matter what uniform you are wearing.
ทำเหมือนเดิมให้หมดเลยครับผม ทำเหมือนเดิมเลย รอครับผมรอ รอเดินมาใจเย็น แล้วก็เล็งแตก โอเคผม เข้าบ้านไปเลยทีนี้ ปั๊บ เก็บของก่อนอันดับแรกอ่ะ อ่ะ มีกุญแจเฉย ขอรูปไปได้ไหม นี่เอารูปไปได้ด้วย <laughs> มาดิ เราจะขนรูปไป R A W เอา S เฉยเลย อะไรวะ ได้รูปภาพมาละ หายากด้วยมั้งนี่ เท่าไหร่ ดูดิ โห หนึ่งหมื่นเลยเหรอวะสิบร้อยพันหมื่นแสน อู้ หนึ่งแสนเลยเหรอ อย่าง แพงอ่ะ
This you will not regret taking with you.
เก็บของครับผม
Good thinking. Always check the safe.
ถ้าเล่นชำนาญทุกอย่างอย่างง่าย เอ้า เฮ้ย จะเต็มแล้ว อะไรอ่ะ แฮกอีกแล้ว แฮกอีกแล้ว
Good, you are at the scanner.
เหมือนเดิมครับ หารูป แรกให้เจอ
The tool we stole from the head of cybersecurity will find partial prints left on the scanner.
หารูปแรกเจอทุกอย่างง่าย เลย หนึ่งใช่ไหม เหมือนกันนะสอง
You just have to cycle through them to match them up to the target print.
หนึ่ง สองสาม ผ่านแล้ว มาหนึ่ง โอ้โห แฮกสี่เลยเหรอทีนี้ อย่างเกินอ่ะ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม
Do not give up on a locked door. Why not ask a guard nicely for the key?
สอง สามสี่ โอเคผมผ่านแล้ว ผ่านแล้ว มา อันที่สาม หารูปแรกให้เจอก่อน โอเคครับผม สอง สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม โอเค หนึ่ง สอง สาม สี่ สอง สาม สี่ ห้า สอง สาม สี่ ห้า หก โอเคผมผ่านแล้ว เหมือนเดิมครับผมหารูปแรกให้เจอหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สี่ ห้า หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด โห โคตรยาก เอาหมดเลยเหรอเนี่ย ผ่านครับผม โอ้โอ้โอ้ ต่อเลย มา
You have done it.
ลุยกันต่อ
Excellent. Now get into the elevator.
กด E เข้าไปเลยครับ
Stop the vault. And here we are.
แล้วก็มาเจาะกันต่อ
Again.
เอ่อ การเจาะกระจกก็ค่อยๆเจาะนะ อย่าให้ขีดความร้อนมันเต็ม ถ้าขีดความร้อนเต็มก็ เดี๋ยว stealth จะแตกเอา และสัญญาณการขโมยก็จะดัง เราต้องค่อยๆทำครับผม เรา ต้องค่อยๆทำครับ
Now for the delicate part. The glass case, bulletproof, shatterproof. You will need the plasma cutter, and you will need to be very careful.
รอมันพูดก่อน รอมันพูดเลยก่อน เอานะ เอาอะไรวะ
You know, once in the Baltic Sea, the submarine was so cold the plasma in my plasma cutter froze.
ค่อยๆทำนะครับ ผมอย่าให้ สัญญาณการขโมย ดัง มันจะมีหลอดฮีทอยู่ข้างบนอ่ะ
And somehow it's still overheated.
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆเดี๋ยวรอก่อน รอมันหายก่อน พอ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  แล้วก็ต่อใหม่เลย ต้องค่อยๆทำครับผม อย่าให้หลอดเต็ม โอเค ได้ ได้สร้อยละ เรามีล้านสองอะตอนนี้
Boy, you will have trouble sneaking out with this necklace. It is visible from space, I think.
เรามีกุญแจเหรอวะ
It looks like they have sealed off the drainage pipe you used to get in here.
ที่แฮก ก็น่าจะเพิ่มมาอันนึง นะครับผมเพราะว่า
You will have to find another way out.
เราเล่นโหมด hard ไง มัน hard mode หนึ่ง สอง แต่ก็ง่ายๆ แค่นั้นเอง จบละ มันไม่ว่าอะไรจะยากแค่ไหน การแฮกลายมือเราก็ เฟี้ยวที่สุด
Extra guards just arrived. Be careful.
หนึ่ง สอง สาม สี่ แค่นี้เอง จบแหละ อย่างง่าย
Just because you are fleeing the crime scene of the century does not mean there is no time for opportunistic theft, yes?
มาแบบเร็วๆ แบบเร็วๆ เดี๋ยวคลิปยาว
You like it, you take it.
โอเคผมแล้วก็ออกนี่เลย ถ้าเรามีกุญแจแล้วก็สบาย โอเค เราไม่มีกุญแจ กลับทางเดิม โอ้โห จบแล้ว ตะกี้มันไม่เก็บกุญแจให้ผมไง ประเด็นอะไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไป stealth เอาข้างนอกก็ได้ ขอให้เจอกุญแจไวๆ แค่นั้นแหละ ยิ่งเจอกุญแจไวเรายิ่งออกไปไว นั่นแหละครับผมที่เราจะต้องไป แบบไม่ให้ใครเห็นนะ โดดลงนี้ได้ไหมวะ โดดได้นะครับผม โดดได้ โอเค โดดทีก็หายหมด อย่างชอบเลยเพื่อน โอเคครับผมมา เฮ้ยเดี๋ยวมีคนมาแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวยิงต่อหน้ามันไม่ได้เดี๋ยวตาย เฮ้ยเฮ้ยนี่ก็มา รอกันครับผมรอไอ้หน้าบ้านออกไปก่อนเดี๋ยวเราต้องมาทางนี้ก่อน หลบให้มันจากระยะมันก่อน โอเคครับผม ฮึบ รอมันเดินไปเลยไม่ต้องฆ่ามันนะไอเนี้ย ฆ่ามันจะเป็นเรื่อง แล้วก็ไปเลยครับผม หรือจะฆ่าก็ได้แล้วแต่ ไม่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 ใช่ปัญหา ผ่านมาต่อเลย <laughs> ก็อย่างชอบ จี ที เอ ภาคนี้เลยวะ ปุ่มอยู่ข้างๆก็ไม่กด โอ้อย่างชอบเลย นี่ไงปุ่มกดไปเลย มาครับผมหลังจากเราออกไปได้ปุ๊บเราก็ทำเหมือนเดิมเลยเก็บไอ้ตัวข้างหน้าก่อน ตัวเนี้ยมันเฝ้ารถไว้อยู่
Good work. The compound is behind us, and they still have no idea what's hit them.
แต่ครับ ผม ทีนี้เรา ก็วิ่งมาตรงนี้ก่อน
We are almost home. Just get out of there.
โอเคผมแล้วเราก็เดินไป
Your extraction point is at the main docks on your radar now.
ตรงกลางเลย เดินผ่านไปเลย มันไม่หันมา เราก็ค่อยๆเล็งนะครับผม อย่าทำช้าอย่าทำอย่าทำให้มันแตก โอเคผมจบแค่นั้นเอง ทีนี้เราก็ไปเอารถมาค่อยๆไปนะอย่าให้ stealth แตก stealth แตกจะเป็นเรื่อง แล้วก็ยิงกล้องนะครับผมใช้ปืนที่เก็บเสียงอะ
It seems Mister Rubio has woken up into his nightmare.
โอเค ผม
All over again.
แค่นี้เองแล้วก็ไปตรง main dock เลยแล้วก็อ้อมขวานิดนึง อ้อมขวานิดหน่อย เดี๋ยวก็เจอเอง เจอฮอละ อ้อมขวานิดหน่อยครับผมอ้อมขวานิดหน่อยเดี๋ยวก็ผ่านละแป๊บเดียวใกล้ๆมีฮอมามีฮอ
Uh-oh. By the sounds of it, Mister Rubio is getting back in his helicopter.
มา
Watch out!
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจอคนลงครับผมใช้เท้าเดินเอา ทีนี้เราก็เปลี่ยนเป็นปืนเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใช้เท้าเดินนะครับผมเราไม่เอารถขับละเดี๋ยวเราเบรกไม่อยู่ นะครับผมทีนี้เราก็เข้ามาเลย แล้วก็ไปตรงที่ ตรงกลางมันอะ มันอยู่ไหนวะ เฮ้ยเดี๋ยวฮอมาแป๊บนึงทุกคนฮอมา หลบฮอก่อน เฮ้ยฮอมาว่ะหลบฮอก่อนดิฮอมาหลบฮอก่อน หลบฮอครับผม เดี๋ยวฮอเห็นแล้วจะเป็นเรื่อง เพราะว่าฮอยิงแรงมากตอน ภาคเนี้ย โอ้โห มองไม่เห็นหน้ากูเลย เราจะไป main dock ยังไงวะเนี่ยเพื่อน เดี๋ยวเก็บไปนี่ก่อน อันดับแรกอะเก็บไปตัวนี้ก่อน ไหนวะมันอยู่ไหนวะ
You are at the main dock now. All you need is a boat.
เก็บมึงก่อนเลยตัวแรก อ๋อ โอเค แล้วไปข้างหลังใหม่ครับผม ดูดิว่า main dock มีอะไรเราเก็บบ้าง เราก็ลัดเข้าไปเลย นี่ แล้วฝ่ายไอ้สองตัวนั้นมาละ สบายละ โอเคครับผม เดี๋ยวค่อยๆไป เรา ย่องไปนะครับผม ย่องไป เข้าได้ไหม เข้าได้ โอเค สบายแล้ว แป๊บนึง พิดก่อน โอเคครับผม เราก็เจาะเลย มีอะไรให้เก็บบ้าง โอ้ ทองว่ะ มีทอง โอเคผม มีทอง เข้าไป มีอะไรบ้าง มีกัญชา อะไรเนี่ยอะไร เลือกกัญชานะครับผม ให้เลือกกัญชานะ เพราะว่ากัญชาแพง แพงกว่าทองอีก อ่า พอ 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 โอเค ต่อไปก็ทองครับผม ต่อไปเอาทองเลย
It pays to be selective with your looting. If it is too heavy, it will slow you down, perhaps too much.
โอ้ โอเคผม พอกระเป๋าเต็ม ปุ๊บเราก็ออกเลย เราก็ ทำเหมือนเดิม แต่ไปฆ่าตรงนั้นก่อน นะครับผม ตามผมมาเลยนะครับผม ตามตามผมเลย เข้ามาปุ๊บ เราก็เก็บอีกนิดหน่อย เก็บอีกแค่ไม่กี่ตัวเอง อืม เก็บมันก่อนอันดับแรกอะ จกแตกไป
They have their attack boats mobilized along the coast.
โอเคผม แค่นี้เอง <laughs> มือพลาด แต่กี้ยิงไม่โดน โอ้โห โคตรแย่เลย เดี๋ยวครับผม เดี๋ยว เราก็ออกขับออกไปเลยก็ได้นะ เอาจริงๆอะ แต่ว่าผมยังไม่ขับออกไป ผมจะเอาให้ชัวร์ ไปไปค่ายคนหนึ่งก่อน ไปขอไปค่ายคนหนึ่งก่อน เดี๋ยวมันเห็นเราตอนเราขับออกไป หมดครับผม แค่นี้แหละ ผ่านแล้ว โอ้ ทำไมแหลกๆวะ อยู่นี่แล้วมันแหลกเนาะ เอาจริงๆอะ ไม่ต้องไปสนใจมัน มันทำอะไรเราไม่ได้ โอเคผมดำน้ำออกไปเลย นำไปหาเรือนะครับผม ทีนี้เราก็ขับออกไปให้ไกลที่สุดเท่าที่เราจะไปกันได้เลย
By the way, if you need the sub,
เฮ้ยเดี๋ยวมันเห็นเราวะ
I had to move it.
เดี๋ยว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  เอาเรือนี้ดีกว่า เอาตรงนี้ดีกว่าเนาะ ไม่เห็นก็เยอะ ไม่เห็นด้วย อ๋อมันให้เอาเรือนู้น เรือนู้นก็ได้ปะ นี่เราก็ขับออกไปเลยผ่านละ ผ่านแล้วครับผมขับออกไปเลย เดี๋ยวมันก็ cutscene เองอ่ะขับไปให้ไกลที่สุดอ่ะเดี๋ยวมันก็ cutscene ให้เอง ไปเลยครับผม ง่ายมาก hard mode ก็ เฉยๆอ่ะ
I do not want to worry, but there is something out there. Long-range scanners are picking up something
ได้ล้านสี่โอ้เยอะอยู่นะคุ้มอยู่นะเอาจริงอ่ะ
big. On the surface, from movement patterns, I would say it is... <laughs> Never mind. It is an old friend of mine.
โอเคผมผ่านแล้วขับออกจากเกาะไปเลย ขับตรงไปอะเรื่อยๆเลย แต่ก็ผ่านเองมัน ขับไปแล้วก็ขับไป ขับไปไกลๆอ่ะ ออกไปเลย โอเคผมผ่านแล้ว แค่นั้นแหละไม่มีอะไรมาก ผ่านแล้วเข้า cutscene เลยตอนนี้เห็นปะ โอเคเราก็จะมาแบ่งเงินกันโอ้โหง่าย easy จริงๆ แค่นั้นแหละ โอ้โหไม่มีอะไรเยอะ แลกของกันแป๊บเดียวเพราะว่า ครับ เป็นไงแป๊บเดียวครับผม แพลตินัมด้วย เท่าไหร่เอ่ย ลดเหลือเท่าไหร่ ล้านสามว่ะโอเคได้อยู่อาหารออกจากล้านสาม โอเคผ่านด้วยทำก่อนสิบห้านาทีเอาดิ โคตรโหด มาดิครับผม โอ้โหเพิ่มเป็นล้านเก้าเอ้ยเกือบล้านห้านะดูดิ เกือบล้านห้าเลย อีกไม่กี่บาทเอง level up ด้วยเอาดิทำที level up ทีอ่ะ โอเคครับผมคลิปนี้ก็จบลงไปแล้วขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ